กลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับในรายการ Singha Sport ครับช่วงนี้ครับเราคงอยู่ที่เอเชียไบค์นะครับวันนี้เรามีนัดกับพี่คนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาครับแล้วก็มีผลงานการันตีมากมายนะครับซึ่งตอนนี้นั่งอยู่ข้างบอสแล้วครับกับพี่รุจิพัฒน์วราวังสุรพรครับสวัสดีครับพี่รุจิครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับพี่สบายดีนะครับ
สวัสดีครับผม
นะฮะวันนี้ถามพูดคุยกับพี่รุจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นในการที่พี่รุจเนี่ยมาสนใจเกี่ยวกับการขี่จักรยานเนี่ยคือมีที่มาที่ไปยังไงครับ
เออที่มาที่ไปจริงๆนี่คือเริ่มต้นเมื่อน่าจะประมาณเก้าปีที่แล้ว
เก้าปีนะแต่ว่าเด็กๆก็คงจะเคยขี่จักรยานมาก่อนแล้วทั่วๆไปเหมือนเด็กผู้ชาย
อ่าแน่นอนครับเคยแต่ว่าก็คงแบบบี เอ็ม เอ็กซ์ ทั่วไปเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ที่เริ่มจริงจังจริงๆนี่คือประมาณเก้าปีที่แล้วก็คือเราแบบเราทำงานประจำใช่ไหมครับก็คงเครียดจากงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีคนชวนออกกำลังกายแล้วเผอิญที่ทำงานเนี่ยอยู่ใกล้กับสวนรถไฟ
ครับผม ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นสถานที่ออกกำลังกายประจำเลยแหละสำหรับคนขี่จักรยานใช่
อ่าคนไป ขี่จักรยานด้วยไปวิ่งด้วย
อ่าเราก็เลยได้ลองเข้าไปขี่ดูอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เริ่มต้นธรรมดาครับจากเสือภูเขาธรรมดาราคาไม่เท่าไหร่
ครับ
ขี่กับเพื่อนๆก็แนะนำกันชวนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็สนุก
ครับ
แล้วเกิดความท้าทายบางอย่างคือคนที่เขาขี่กับเราเนี่ย
ครับ
เขาอายุมากกว่าเรา
อืม
แต่ทำไมเราสู้เขาไม่ได้
หมายความว่าความเร็วหรือว่าความอดทนหรือว่ายังไงครับ
ใช่ ทั้งหมดเลยเราไม่สามารถขี่เขาได้เราก็งงเอ๊ะเราก็หนุ่มกว่าอย่างแน่นหนุ่มแน่นกว่าเนาะ
ครับผม เออ
ทำไมไม่ได้ก็เลยเริ่มแบบ เริ่มจริงจังขึ้นเริ่มศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับแล้วก็เลยค่อยๆเป็น
ครับผม อืม
step step ไปจนกระทั่งเจอทีมที่
อืม
ค่อนข้างซีเรียสการปั่นไง
ครับ
นอกเหนือจากการที่ปั่นเพื่อท่องเที่ยวแล้ว
คือไม่ใช่ปั่นแบบกินลมชมวิวแล้วนี่คือปั่นแบบ
ใช่ เขาเขามีผลงานกันแล้วเขาบอกเนี่ยเขาต้องไปแข่งนะมีจนเราแบบฮะมีแข่งด้วยครับอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อืม
คือเราไม่เคยไงเราก็รู้สึกว่าโอเคก็ต้องลองอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็แนะนำพาไป
ครับ อืม หลังจากที่พี่รุจเริ่มปั่นเนี่ยแล้วก็เริ่มเข้าสู่การแข่งขันเนี่ย
ครับ
คือใช้ระยะเวลานานไหมครับ
เออไม่นานครับอาจจะเพราะว่าเด็กๆผมอาจจะโชคดีนิดนึงคือผมเป็นนักกีฬามาก่อนแต่ว่าเล่นอย่างอื่นเนี่ยครับคือ
อ๋อ ก่อนหน้านั้นพี่รุจเล่น
ก็คือว่ายน้ำเตะฟุตบอลคือเป็นคนที่แบบเล่นกีฬาครับ
ครับผม ชอบกีฬา
ที่บ้านเขาปลูกฝังให้เล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วผมอาจจะโชคดีคือผม
ครับผม
ไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่เลย
อืม
อาจจะมีพื้นฐานกายภาพที่ดี
ครับ
ก็เลยใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ สามสี่ เดือนก็เริ่มเข้าแข่งครั้งแรก
โอ้แป๊บเดียวเองนะครับอ๋อ
ใช่ครับ แต่แต่ช่วงนั้นก็ขี่เยอะมากนะครับคือขี่จักรยานแบบว่า
ครับผม ถ้าทุกวันอ่ะ
ก็ไม่ได้เลยฝันเป็นจักรยานเลยครับ
โอ้แสดงว่าจะแบบชอบมาก
คือ ก็คือเข้าเส้นก็พอเริ่มแข่งก็สนามแรกเลยสนามแรกจะเป็นที่โคราช
ครับผม
แข่งเสือภูเขาทางเรียบ
เสือภูเขาทางนี้ก็คือใช้ Mountain Bike
ใช่แต่ว่าบนแข่งบนถนน
ครับผม
เส้นปักธงชัยนี่นะครับคือเขาก็เรียกว่าเสือภูเขาทางเรียบแข่งครั้งแรกได้ที่สาม
อืมโอ้ยก็ถือว่าเป็น
ได้ได้รางวัลที่สามเลยก็ ดีใจมาก
แบบเข้าปุ๊บแล้วก็ได้ที่สามเลย
ใช่คือสนามแรกในชีวิตปุ๊บแล้วได้ที่สามเนี่ยก็ครั้นี้เลยเกิดแรงผลักดันมากเลยถูกไหมเป็นแรงผลักดันเลยว่าเราเอ๊ะเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เออแข่งครั้งแรกก็ได้ที่สามแล้วอืมทำไมคราวหน้าต้องได้ที่หนึ่งอ่ามันก็เนี่ยอ่าครับผม
ใช่ อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเขาก็เลยเฮ้ยมีแววนะอะไรเงี้ย สนามที่สองถัดมา
ครับ
ก็แข่งที่มอเตอร์เวย์ครับในกรุงเทพ
ครับ อืม
เป็นแข่งประเภทเดี่ยว time trial จับเวลา
เดี่ยว time
ก็คือ individual time trial คือหมายความว่าเราปล่อยทีละคันไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเองปล่อยลงแท่นจับเวลาเวลาที่สุด
ครับผม อ๋อโอเค ทำเวลาให้เร็วที่สุด ครับ
แข่งเป็นสนามที่สองในรุ่นอายุ
กี่กิโลครับ
ระยะแค่ยี่สิบกิโลแต่ว่าสำหรับการแข่งเดี่ยว
อืม
time trial นี่เหนื่อยมากนะครับเพราะว่าคนเดียวเลย
ก็คือมันอ่า
ไม่มีการบังลมไม่มีการช่วยเหลือจากเพื่อนๆเลยก็ต้องขี่คนเดียวขี่สู้กับตัวเองอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็สนามที่สองนี่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้แชมป์เลยหลังจากนี้คือเริ่ม
ครับ
เริ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม
คือเริ่มทุ่มเทมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เริ่มมีพี่ๆน้องๆที่แบบ
ครับ
เห็นวงเห็นเห็นเขาเรียกว่าเห็นแววเขาก็บอกว่า
เห็นแววเห็นเออแบบให้มาช่วยกันดีกว่า
งั้น คือถ้ามาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ อืม
น่าจะขี่เป็นรถอีกประเภทหนึ่งก็คือรถเสือหมอบ คือรถถนนที่ผมขี่ในปัจจุบันนี้แหละ
แข่งไปแข่งไปสองสนามนี่เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ คือเขามองว่าด้วยสรีระด้วยลักษณะการขี่แบบนี้น่าจะเหมาะมากกว่าแต่ผมก็ยังใช้เวลาอยู่นะเพราะผมยังกล้าๆกลัวๆไง
ครับผม อืม อืม ใช้เวลานานไหมครับจากที่เปลี่ยนจาก Mountain Bike มาเป็นเสือหมอบแล้ว นานขนาดไหนพี่รุธถึงไปแข่งในรายการนี้ที่หัวหิน
เอ่อหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่ง
คือขี่ Mountain Bike มาหนึ่งปีครึ่ง
ใช่เต็มเต็มเลยใช่ครับ
อืมแล้วตอนที่เปลี่ยนมาเป็นเสือหมอบเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ประมาณสักไม่กี่เดือนครับสามสี่เดือนเพราะเราเรามั่นใจตัวเองไง
เออ
เราคิดว่าเฮ้ยเรามีแรงอ่ะทำไมเราจะได้แต่พอเขาจริงปุ๊บเนี่ยสนามแรกนี่คือบอกแล้วได้รับได้แต่ประสบการณ์
ได้อืม อ๋อคือไม่ติดอันดับอะไรเลย
ไม่ติดเลยครับคือเราเลยรู้เลยว่าเฮ้ย มีแรงไม่ได้แปลว่าจะเป็นผู้ชนะเสมอไปพอเรามาแข่งในประเภทรถเสือหมอบเนี่ย
อืม ครับ
แต่พี่ๆเขาบอกว่าก็ธรรมดาคุณก็ต้องอย่างนี้แหละแพ้ก่อนดีจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือต้องไปเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากคือ
ครับผม
พอขี่บนถนนใช้ความเร็วสูงๆมากๆใช่ไหมเพราะความเร็วมันเปลี่ยนกันเยอะเลย
ครับ
จากแบบเราเคยเห็นเต็มที่เนี่ยสามสิบสี่สิบห้าสิบใช่ไหม มันกลายเป็นหกสิบความเร็วเจ็ดสิบอย่างเงี้ยคือมัน
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ทุกสิ่ง มันเร็วมากครับมันเร็วเร็วจริงๆถ้าเกิดอย่างนี้บ้านเราผมว่าหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่เราเห็นตาม
อืม ครับ
ทีวีถ่ายทอดพวกรายการทูร์ฟองเนี้ย
อืม อ๋อ
ร้อยกว่านะครับความเร็วช่วงลงเขา
ร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ร้อย สูงสุดนี่น่าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
หมายความว่าตอนนี้ก็คือพี่รุธเนี่ย หลังจาก แข่งครั้งนั้นที่หัวหินเนี่ยเปลี่ยนจักรยานแล้วเป็นเสือหมอบแล้ว
อืม อ่าอ่าครับ
ทีนี้ก็เลยจริงจังละคือจริงๆมันจริงจังมาตั้งแต่ mountain bike แล้วแต่ว่าเนื่องจากที่มันเปลี่ยนกันแบบเฮ้ย
ใช่ จริงจังอีกอย่างเลยเพราะว่า ระยะทางก็ไม่เท่ากันอย่างเราแข่งเสือภูเขาเนี่ยระยะทางจะอยู่ประมาณสักสี่ห้าสิบกิโลใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่พอเป็นเสือหมอบเนี่ยคือร้อยกิโลบวกเลย ร้อยยี่สิบกิโลร้อยสามสิบกิโลเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนหมด
อืม ครับ
การซ้อมทุกอย่างการพักผ่อนการกินการอะไรคือโดยสิ้นเชิงเลยไม่งั้นเราไม่สามารถยืนระยะได้
อืม ครับ อืมอืมและอย่างนี้การซ้อมก็เปลี่ยนอย่างที่พี่รุธบอก
เปลี่ยนครับคือต้องแต่ก่อนสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเต็มที่เราอาศัยเวลาบางทีช่วงเลิกงานตอนเย็นใช่ไหม
ครับผม
ขี่แค่พอประมาณได้อะไรอย่างนี้นึงวันหนึ่งสามสิบสี่สิบกิโลก็พอแข่งขันได้
อืม ครับ
แต่พอเป็นอย่างเสือหมอบปุ๊บเนี่ยผมต้องขยันนิดนึง เช้าผมต้องตื่นมาหกโมงมาปั่นแบบคอร์ดแอโรบิกไปพอตกเย็นก็อาจจะหนักนิดนึง
อืมซ้อม ครับ อืม
พอเสาร์อาทิตย์ปุ๊บต้องต่างจังหวัดเลย
ครับ
ไปขึ้นเขาใหญ่กาญจนบุรีรอบแทบจะทั่วประเทศเลยที่ไหนมีเขาที่ไหนมีทางให้ขี่ซ้อมหนักได้ก็ไปหมดเป็นอย่างเงี้ยครับตลอดระยะเวลาสัก
ครับ
สองปีเลย
อืม
แต่ว่าก็สิ่งที่เห็นคือพัฒนาขึ้นเยอะ
ครับในเรื่องของการขี่
เราพัฒนาขึ้นมากแล้วก็ระหว่างระหว่างนั้นเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็มีไปแข่งแต่ว่าผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับถูกไหมพอตามประสบการณ์แล้วเราเริ่มเข้าใจเกมการแข่งขันของเสือหมอบมากขึ้น
ครับผม ครับ ครับ
ซึ่งมันรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะกว่า
อืม
จะต้องมีทีม
ครับ
ตัวคนเดียวสู้ไม่ได้จะต้องมีทีมช่วยต้อง
อืม ทีมนี้ช่วยในด้านไหนครับพี่รุธครับไม่ว่าจะเป็นอะอย่างสมมุติว่ามีพี่เลี้ยงเนี่ย
ทั้งหมดเลยครับเนี่ยอย่างที่เป็นทีมงานคือหนึ่งสมมติเราขี่ในระยะทางไกลใช่ไหม
ครับ ครับ
ร้อยยี่สิบกิโลเนี่ย เราไปคนเดียวแล้วเรากินน้ำยังไงครับ ถูกไหมน้ำเราเต็มที่เรา
อืมอ๋อมันไม่มันไม่มีที่เสียบเหมือนจักรยานทั่วไปเหรอครับพี่
เราเต็มที่ มีครับเนี่ยเราแต่เราเต็มที่เราได้แค่สองกระบอก
อ๋อมันไม่พอเหรอครับ
แล้วคิดดู มันไม่พอครับเพราะปกติเนี่ยถ้าเราขี่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลใช่ไหม
ใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ประมาณสักสี่ชั่วโมงนึกภาพสามถึงสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยถ้าเป็นเส้นทางที่โหดๆ
อืม
คุณต้องกินน้ำอย่างน้อยเนี่ยเอาง่ายเป็นลิตรแล้วกันนะประมาณหกลิตร
อืม โอ้
แล้วมีอยู่แค่สองกระบอกพอเนี่ยนี่แหละครับคืออันนี้คือต้องเรื่องของ
เออ
service เลย
อืม
ต้องเป็นทีม service ที่คอยให้น้ำให้อาหารอาหารเหมือนกันแต่ต้องมีแบบทุกอย่างครับ
อืม
power gel power bar อาจจะ
คือติดไปด้วยขี่ไปด้วยกินไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ข้างหลังกระเป๋าเสื้อเราจะ
อ๋อที่อยู่กระเป๋าเสื้ออืม
ใช่เราจะล้วงได้ตลอดเวลาทุกอย่างจะต้องมีอาหาร
ครับ หมายความว่าก็คือเราหยิบออกมาจากข้างหลังนี้แล้วก็ฉีกไปปั่นไปกินไปด้วย
ใช่คือต้องต้องบริหารด้วย
ครับ
คือเราต้องรู้เลยว่าพอเราขี่ไปเท่านี้แล้วเราต้องกินไม่ไม่ใช่ว่ารอให้หิวแล้วกิน
อืม อ๋อ หิวแล้วค่อยกิน
ถ้าหิวแล้วกินก็เรียบร้อยแล้วครับคือร่างกายหมดคือเราต้องเหมือนกับมีเวลาเลยน้ำต้องดื่มไม่ใช่ดื่มเมื่อหิวคือดื่มตามเวลาทุกอย่างเพราะฉะนั้นคือตัวเองเรามีอยู่แค่นี้อุปกรณ์คือคือเราจะพกไปเยอะแยะก็คงไม่สะดวก
อ๋อ อืม อืม เออ
เราก็ต้องมีทีม service แล้วถ้าถามว่าทีมทีมที่ขี่ด้วยกันเลยก็คือ
ครับ
ช่วยเช่นในการแบบสมมติเป็นกลุ่มใช่ไหม
ครับผม
ทุกคนต้องมีทีมแหละอาจจะวางแผนว่าให้ตัวนี้เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นผู้นำก็ต้อง
อืม ครับ
ใช้แรงน้อยที่สุดโดยมี
อืม
ลูกอาจจะเรียกว่าเป็นลูกทีมก็ได้
ครับผม
คอยช่วยบังลมหรือหาช่องทางให้เราป้องกันเราปัดจากคู่ต่อสู้ทั้งหลายแหละ
อืม เออ
ก็ดีดีกว่าแน่นอนดีกว่าที่ขี่คนเดียวแน่นอน
ถีบแข่งกันทีนี้กี่คันครับพี่รุธ
ถ้าเป็นรถถนนที่ส่วนใหญ่เจอเนี่ยณตอนถ้าตอนนู้นนะคือตลาดยังไม่บูมมากเท่าตอนนี้ใช่ไหมครับจะอยู่ประมาณ
ครับ
สามสี่สิบคันแล้วครับในแต่
ก็เยอะแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเยอะ
พอมันพอออกไปเขาก็พยายามทำให้เป็นที่หนึ่งให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ ทุกคนเขาก็จะหาช่องที่ดีที่สุดไงมันก็จะเป็นการเบียดบังแจ๊ะแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแท็กติกตุกติกอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ยังมีด้วย
มีหมดแล้วครับ
อันไหนที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ในการแข่งขันเขาก็ต้องทำ
ใช่คือแต่ว่าเราเราเรายังไงเรายังนึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อนเพราะว่าเราเราไม่ใช่นักกีฬาอาชีพ
อืม ครับ อืม
คือเราล้มไปเนี่ยเราเสียหายมากเลย
คือคือตอนนี้ปัจจุบันพี่รุธเองก็ปั่นจักรยานและทำงานด้วย
ใช่คือผมก็ต้องทำทำงานปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพที่
ครับ อืม
เซ็นชื่อซ้อมเซ็นชื่อซ้อมรับเงินเดือนนะครับเราก็ยังต้องทำมาหากินปกติเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับ
ต้อง save ตัวเองไว้เป็นหลักเลย
นี่กลายเป็นแบบขี่เอาจริงเอาจังแล้วแบบเหมือนมีการแข่งขันมีการฝึกซ้อมอย่างที่พี่รุจเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับผม ครับ
มีการวางแผนในเรื่องของการกินการอะไรอย่างเงี้ยเออมันเสน่ห์ของมันคืออะไรครับพี่ผมไม่เข้าใจบางทีมันเหนื่อยด้วยนะ
ใช่ใช่ อ่ะใช่
ไหนจะต้องควักเงินตัวเองออกอ่ะถ้าไม่มีสปอนเซอร์อีก
อ่ะ ใช่ครับ
อืมมันมันมันทำไมครับพี่ทำไมพี่ถึงแบบ
คือผมว่านะผมว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีความใฝ่ฝันนะอยากจะชนะอยากจะเป็นที่หนึ่งอะไรในสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ครับ อืม
แล้วเผอิญผมได้มีโอกาสมาอยู่จุดนี้แล้วไงแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเรานะ
ครับ ครับ
คือหลายๆคนบอกว่าผมอาจจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ก็ได้เพราะว่าด้วยอาจจะมีกายภาพ
อืม ครับ
หรือหรือหรืออะไรหลายอย่างอาจจะเป็นคนชอบความเร็วด้วย
อืม อืม
แบบชอบท้าทาย
ครับ
อาจจะชอบเสี่ยงนิดๆน่าจะดูน่าจะเหมาะมากแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม อืม
นอกเหนือจากนอกเหนือจากสิ่งนั้นนะ
ครับ
เสี่ยงความเร็วชัยชนะ มันยังสามารถ ท่องเที่ยวได้
อืม
คือมันดูครบทุกด้านคือมันดู balance กันดีระหว่างระหว่างความแบบเหมือน
อืม
hardcore
ครับ
ในการซีเรียสการแข่งขันกับสันทนาการกับเพื่อนๆกับไปเที่ยวอะไรได้ผมว่ามันแล้วมันได้สังคมที่
อืม
ที่กว้างมากมันก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่นอกเหนือจากกีฬาอย่างอื่น
อืม อืม
แน่นอนเลยผมว่าแน่นอนที่สุดเลย
ครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่อยากจะถามพี่รุตนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงอยากจะทราบว่าเออแล้ว detail ต่างๆในการขี่การฝึกซ้อมมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับกลับมาติดตามต่อช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย สิงห์